เด็ก นะฮะเดี๋ยวต้องต้องหลบให้อ่านก่อนก่อน
อ่า ชมพูหวาน ฉ่ำชื่นระรื่นฤทธิ์ ชมพูหวานสะพานมิตรคิดร่วมสร้าง ชมพูสีอาหารกล คนร่วมทาง ชมพูร่างทางสำริด เศรษฐกิจดี
อ้าว
อ่าสวัสดีวันอังคาร
อ้าวไม่ สวัสดีวันอังคารเออแล้ว
สีชมพู สีชมพู
แล้วการให้สีชมพูเนี่ย มันซ่อนนัยยะ และหลักการอะไร
อืม เออนะ
เออมันซ่อนหลักการอะไร
ชมพูชมพู่นะชมพู่สีชมพู
ชมพู <laughs> ชมพูหวาน
เออแล้วมัน มันไปอยู่มันไปอยู่ในในในผลไม้ชื่อชมพู่นะเติมไม้เอก
อ่า
ชมพูชมพู่อ่า
อ่า อ่า
สีมันหวานนะ
ชมพู เออชมพู
สีมันหวานมันหวาน รื่นนะแต่ว่ามีฤทธิ์นะ <laughs>
พิริศสิ จำชื่นระรื่นฤทธิ์ชมพู
เออ เออ
หวานสะพานมิตรนะ คิด
อ่า
ร่วมสร้าง ชมพูสีอาหารกล คนร่วมทาง ชมพูร่างทางสำริดเศรษฐกิจดี
เศรษฐกิจดี
โอ้
เออ
แหมจริงๆนะมันมัน มันเป็นอะไรที่มันสอดคล้องอะไรเยอะแยะเลยนะโอ้
ใช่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 
เออ
โอ้มัน
แหม
มันพลิกสถานการณ์ได้เลยนะ
เออมันพลิกได้ในลักษณะตรงนี้มันพลิกได้อยู่แล้ว นะ
อืม
ถ้าคนเข้าใจ นะ
อืม
ไอการที่จะทำความเข้าใจในโครงสร้างระบบพวกนี้ถ้าถามว่ามัน มันนั่นไหม มันยากไหม
อืม
มันไม่ได้ยากอะไรนะ อ่าไอ้ความยากเนี่ยเพราะเพราะทุกคนคิดว่า มันต้องเย็นชา คือมันชอบของเย็นอะ แต่ปรากฏว่ามัน มันไม่แผดเผาไม่ร้อนไม่อะไรมันก็เลยคนลงมันก็เลยเกิดอาการเขาเรียกว่า มันขี้เกียจ มากกว่าที่จะกระตุ้นตัวเองเนี่ยให้เข้ามาสู่สารระบบ ในการเรียนรู้นะ ไอ้เรื่องตรงนี้
ใช่
มันเป็น เรื่องที่สำคัญมากเลยนะ
เสริมเสริมคำว่าชินชาไปอีกหน่อยว่ามันเคยชินน่ะ
นะ ใช่ มันเคยชิน
เคยชินแล้วมันเลยมันเลยชินแล้วมันชาด้วย
<laughs> มันชินแล้วก็มันช้าด้วยอ่าตรงนี้นะแม่พอขยับแล้วมันรู้สึกมีนางงามโผล่อยู่ข้างหลังนี่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
<laughs> เออ
เออนะ
เอออันนี้นี่นี่
อันนี้เป็นภาพวาดหรืออะไรเนี่ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เออเป็นภาพวาดหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออมันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ <laughs> เหลือเชื่อนะแล้วก็ปกติมันไม่ไม่โผล่นะ
อืม
ภาพพวกนี้ไม่โผล่นะนี่โผล่อย่างกับ แม่นางโมนาลิซาอย่างนั้นนะ เหลือเชื่อเนี่ยเหลือเชื่อ unbelievable เออวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีเอ่ยเออนะเพราะวันนี้เนี่ยจริงๆนะไอ้คำว่า
เออ ว่า
อังคาร วันอังคารเนี่ย คุณแซมหลักการแล้ววันอังคารเนี่ย มันคืออะไรวันอังคาร
อังคารนี่เขายกให้เป็น เลขสาม
อ่า
นะ ตามตามโหราศาสตร์ นะ เขายกให้เป็นเลขสามและอังคารเนี่ยเขาหมายถึง นักรบ
นักรบด้วย
ความกล้าหาญ ความกล้าหาญนะความเปิดเผยความขยัน
อ่า
อันนี้เขาเขายกให้อังคารเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้น
อ่า อังคารนี่มันก็มันก็ตรงกับฤทธิ์เลขแปดอีกต่างหากนะ
นี่คือคือ เออ
เออฤทธิ์เลขแปดด้วยฤทธิ์เลขแปดด้วยแล้วแปดนี่มัน
อ่าใช่
เป็นเลขที่คนจีนเนี่ยชอบมากเลยนะ ก็เป็นฤทธิ์แห่งพลังงาน
ใช่
แต่
พลังงาน
ตอนเนี้ย พลังงานเนี่ยกำลังเกิดวิกฤตมากเลย อ่า เพราะ นักรบโบราณแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างก็ ก็เรียกไสหัวชนกัน
อืม
จริงๆมนุษย์เนี่ยมันมัน ไอ้สมองสองซีกเนี่ย มันรบกันอยู่ตลอดเวลานะ
มัน มันไม่ยอมสมดุลใช่ไหม
มันไม่ยอมสมดุลในตัวของมันเองเลยแล้วมันก็ลบราฆ่าฟันกันด้วยตัวของมันเองอ่ะ นี่คือปฏิกิริยานั่นเลยนะ อ้าว <laughs> โอ้โหแวบพบแวบแปลกนะ
อืม
อิทธิพลตรงนี้มัน แปลกจริงๆแล้วทำไมเขาแบบโผล่ <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ ไม่นางโมนาลิซา <laughs> ปกติไม่โผล่อย่างนี้นะเพราะมันกัดสีอย่างนี้แต่สีนี่แสดงว่าสีของเขาเนี่ยก็เป็นสีอะไรที่ อาจจะมีฤทธิ์ก็ได้ อ่า
เออ
มันเหมือนในนี่ชมพูหวานฉ่ำชื่นและรื่นฤทธิ์เนี่ยเออแปลกเพราะปกติมันกัดสีและไอ้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันจะไม่ออกมานะแต่นี่ออกมานี่ออกมาอะไรก็คือ
กลมกลืนนะ จะไม่ออกนะ
<laughs> เห็นไหมเพราะว่าคำว่าอิสตรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะ อ่าเรื่องคุณแซมว่าไง ผู้หญิงเนี่ยหรือว่าเป็นเป็นสีแห่งเขาเรียกว่าสีชมพู
โอ้ สีชมพูใช่
ผู้หญิงเนี่ยชอบมากเลยคือสีชมพู
ใช่
นะแล้ว ผู้หญิงทุกคนเนี่ย ให้อายุไขเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จะแก่เท่าเหลาเยงไงเนี่ยก็อยากจะเป็นสาวนะ แต่ปรากฏว่ากลับมาเป็นสาวไม่ได้
ถูกต้อง
ไอ้สาวนี่แหละมันสีชมพู นะไอ้ความสาวความสดความใสมันถึงอยู่กับไอ้เส้นทางตรงนี้ แต่นี่สมองของมนุษย์เนี่ยมันก็พยายามจะพลิกตัวเอง แปลก พยายามจะพลิกตัวเอง ไม่ให้ก็เรียกไม่ให้แก่ไม่ให้เฒ่า ไม่ให้เหลาไม่ให้เยแต่ปรากฏว่าที่สุดแล้ว มันกลับแก้ไม่ได้ อ่ามันกลับแก้ไม่ได้เพราะว่าทุกคนไปจมปักกับความคิด ความคิดเดิมๆอ่ะ แล้วก็เลยแก้ไม่ได้ อ่า ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันพอมันแก้ไม่ได้ก็ไปพึ่งพาอะไรนะ พึ่งพาความเชื่อ พึ่งพา พูดผีปีศาจอะไรพวกนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ความเชื่อพวกนี้มันก็เลยกลายเป็นวิกฤต วิกฤตที่รุนแรงมาก นะและสิ่งตรงเนี้ยจริงๆเนี่ย วันอังคารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของระบบ วิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตตอนนี้คือวิกฤต พลังงาน วิกฤตการเงิน
อืม
แล้วก็ วิกฤตอีกตัวหนึ่งคืออะไรเมื่อมันมาเนี่ยไอ้วิกฤตตัวนี้มันมาแน่นอนคือวิกฤตอาหาร
อาหาร
อาหารนี่แหละ ไปดูเถอะ ถ้าพลังงานเนี่ยมันวิกฤตสุดๆในรูปแบบถ้า แก้ไขกันไม่ออก พลังงานทางเลือกก็ไม่เกิดอะไรก็ไม่เกิดไอ้สิ่งพวกนี้แน่นอนว่า มันจะเกิดวิกฤตอาหารรุนแรง ถ้าวิกฤตอาหารเนี่ยมันรุนแรงเนี่ยมันหมายถึงว่าไอ้ค่าเงินเฟ้อเนี่ย จะรุนแรงตามมาด้วย
มหาศาล
แล้วก็มหาศาลด้วย จริงๆนะวันนี้อยากจะชวนคุณแซม คุยเรื่อง โครงสร้างทางการเงินได้ทำไปนะ แต่วันนี้มันมันยังไงกันมันมันมันรู้สึกไอ้นี่มันมันรู้สึกเขาเรียกว่า มันมันคงจะปฏิกิริยาเขาเรียกไอ้ไอ้เขาเรียกมันรับขึ้น เขาเรียกคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลเนี่ยมันรุนแรงแล้วมันมันสัมผัสอะไรได้เยอะแยะ มันก็เลยรู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัว <laughs> มันแปลกนะไอ้พวกเนี้ยมันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วมันทำให้แบบว่า
เออ เออ
มันล้าจริงๆนะจะเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกแต่พอนั่นปุ๊บอ้าว โปรแกรม จียิบเลย นี่พงจะมาว่าง พอมาว่างเอาแล้วเราจะไปเจาะตรงไหนเนี่ยเราจะคุยตรงไหนเพราะ ไอการพูดการคุยของเราเนี่ยมันไม่ได้คุย เขาเรียก ไปเอามาจากโครงสร้างของตำรา มันคุยโดยการผลิตออกมาจาก สมองล้วนๆแล้วปฏิกิริยาการสัมผัสตรงนี้มันมันออกมา ให้เราได้สัมผัสความจริง ใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันตอนนั้นก็
ส่วนใหญ่เป็นปัจจุบันด้วยนะ
มัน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 ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็มันจะเข้าใจของคำว่าฤดูด้วย ฤดูเนี่ยสำคัญมากแล้วฤดูเนี่ยมันอยู่กับอยู่กับอะไรล่ะคุณคุณแซมว่ามันอยู่กับอะไร เออมันอยู่กับอะไรการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของอิสตรีเลยนะ
เออ นั่นน่ะ เออ ใช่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 อันนี้
ของอิสตรีเนี่ยอิสตรีเนี่ยพอเวลาเขาเขา
ตีจะมีฤดูเออ
เป็นสาวเนี่ยเขาจะมีฤดู เขาจะเรียกมีฤดู
นั่นน่ะสิ เออ
อ่ะเขาเรียกเดี๋ยวนี้เขาจะพูดหลักหน่อยว่าเออเป็นสาว
เออ เออ อืม
บอกเป็นสาวนั่นคือรอบเดือนมา เออมันมันมันเป็นเรื่องอะไรที่มัน บางครั้งเนี่ยมันสอดคล้องกันผู้ชายเนี่ยถามว่ามันมีฤดูว่า ทำไมมันจะไม่มี มันมีนะ อารมณ์ ผู้ชายเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามโครงสร้างของฤดูกาลก็คือสี่ฤดูเหมือนกัน เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หลั่งโครงสร้างของ ก็เรียกอะ เหมือนจะเป็นสาว สาวเนี่ยพอเวลานั่นก็เหมือนไข่สุกแล้ว ไม่ได้ผสมพันธุ์ มันก็จะร่วงโรยออกมา แต่ผู้ชายเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันสามฤดูเลย อารมณ์เนี่ยสามฤดูแล้วรองรับสิ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เยอะพอสมควร ผู้หญิงนี่ พูดง่ายๆว่า เดือนหนึ่ง จะมีแค่รอบเดือนเนี่ยเดือนเดียว <laughs> ครั้งเดียวแต่ผู้ชายนี่สารพัดเลย เพราะมันชายไปทั่ว เพราะสิ่งพวกนี้ไอ้คำว่าชายก็ถึงได้บอกว่ามันเกิดปฏิกิริยา เห็นคุณประยุทธ์แล้วชัดเจนเลย คุณประยุทธ์เนี่ยครบองค์ประกอบของ องค์ชายสี่ฤดู <laughs> แกเป็นสี่ฤดู แกก็ฟัดกับเพี้ยนแล้วแกแกแบบว่า
ต้องใช้สี่ฤดู
คือนั่นคือปฏิกิริยาของอารมณ์ ที่รับความรู้สึกเนี่ยไวมาก แต่คนลักษณะเนี้ยถามว่า เรียนรู้อะไรไวไหม ถ้าไปเจออะไรที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็ มีผู้นำทางดีๆแล้วมีผู้ที่เขาเรียกชี้ช่องให้ คนเช่นนี้ไปไวมากนะ
อ่ะ
ถือว่าเป็นปราชญ์คนหนึ่งเลยนะ
อ่า
นี่คือนักปราชญ์คนหนึ่งเลยนะเพราะว่าความไวเนี่ย
จะเรียนรู้ไว
ความไวของชายเนี่ยก็คำว่าชายเนี่ยก็รู้อยู่แล้วมันพริ้วมันไหว แต่ถ้าโครงสร้าง เกิดอาการก็เรียกว่า บางครั้งเนี่ย การเป็นผู้นำเนี่ยต้องมาเจอไอ้สภาพที่โดนกระทบกระทั่งทางอารมณ์และทางจิตใจ แล้วบางครั้งเนี่ย ต้องทำงานอยู่กับสื่อ ผู้นำเนี่ย ถ้าเล่นกับสื่อไม่เป็น สื่อมันเล่นงานจนเพี้ยนนะ เราเพี้ยนเนี่ยอารมณ์ของสี่ฤดูมันออกมาทันที มันออกมาทันทีเลย นี่แหละ นี่คือสิ่งที่ทำไมธรรมชาติมันถึง เป็นสิ่งลวงอยู่ตลอดเวลาแต่ทุกคนบอกธรรมชาติในของแท้ ผมบอกเลยมันไม่ใช่ของแท้นะ มันของปลอม
ชาเล่นกล
มันเล่นกลอยู่ตลอด
เล่นกล
มันเล่นกลอยู่ตลอดก็ดูดิไอ้ชมชมพูสีอาหารกล นะ อาหารเนี่ยมันหลักเป็นหลักกลศาสตร์นะ มันเป็นหลักกลศาสตร์ และไอ้ที่เราเนี่ย การคิดการค้นอะไรก็แล้วแต่นั้นมันกลับมาเป็นจุดร่วม จุดรวมของ คนเดินทาง หรือคนสร้างทาง แต่ปรากฏว่าสิ่งพวกนี้ มันมีอะไรที่ซ่อนลึกและซ่อนล้ำเอาไว้เยอะแยะไปหมด สิ่งพวกนี้ บางคนเนี่ยคือมองอาจจะมองผ่านๆบางทีก็ไม่ได้พิจารณา สิ่งพวกนี้ ทุกคนเลยแผนภูมิเนี่ย ก็เลยไม่มีการวาง ไม่มีพอไม่มีวางรูปแบบก็เลยเข้าใจ แบบรูปที่มันปรากฏข้างหน้านะว่ามันเป็นของจริง แต่แบบรูปทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะ แบบเนี่ย เมื่อสร้างมาแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่ว่าถอดแบบออกมาปุ๊บ มันกลายเป็นสิ่งปลอมปนหมดเลย ใช่ไหม สิ่งปลอมปนหมดเลย นี่ไงเนี่ยไอ้กลกลที่มันซ้อนกลกันอยู่เนี่ยแล้วไอ้วันอังคารที่ผมแต่งกลตัวนี้ออกมาเนี่ย มันเป็นความชัดเจนนะอาจารย์ ชัดเจนมากเลย นะ สิ่งตรงเนี้ย บ้านเมืองเราเนี่ย จะพลิกผันและผ่านพ้นวิกฤตเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเอาตำราเนี่ย มากางกัน เป็นหลักวิชัยยุทธเพื่อสร้างยุทธศาสตร์ผมบอกได้เลยมันไปไม่รอดหรอก มันไปไม่รอดเพราะการที่จะแก้วิกฤตพลังงานเนี่ยก็จะถ้ายัง ปูตินกับไอ้เนี่ยเซเลนสกี้เนี่ยยังยังคิดลบราค่าฟันแล้วตอนนี้ได้ยินข่าวว่า ไอ้การที่มันจะเกิดในลักษณะเดียวกับยูเครนแต่มันจะมาเกิดในย่านเอเชีย ได้มีการพูดนำร่องและนำทางว่า ไต้หวัน จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับยูเครน น่ากลัวนะ นี่คือน่ากลัวนะเพราะว่าความเป็นไปได้กับความเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณศรีแกก็มีหลักการแต่ กระตุ้งกระติ้ง การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยอารมณ์มันก็ผันแปรไปพอสมควร นะแต่นี้ถ้าใครจะยุแย่จะเลื่อยเก้าอี้หรือจะอะไรมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหมมันก็อยู่ตรงนี้แล้วมันมันสอดคล้องกับโครงสร้างของระบบ การเงิน เพราะตอนเงินการเงินตอนนี้มันยังไม่นิ่งไง มันยังไม่นิ่งเพราะระบบ ออนชอร์เนี่ย มันถือว่าเป็นเงินโครงสร้างของเงินท้องถิ่นของแต่ละประเทศ แต่ offshore เนี่ย มันจะเป็นการลงทุนเขาเรียก ยุคสมัยใหม่ ซึ่งหลายคนคิดว่าเด็กเนี่ยมันชอบเล่น บิตคอยน์ ชอบเล่นคริปโต ชอบเล่น Ethereum แล้วก็สารพัดที่ จะสร้างไอ้ปฏิกิริยาของไอ้เงินดิจิทัลขึ้นมา ซึ่งมีประเทศประเทศหนึ่ง ผมจำไม่ได้นะว่าประเทศอะไรแต่เขาบอกว่าเขารองรับไอ้เงินสกุลดิจิทัลเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว นะ แต่หลายๆประเทศเนี่ยก็ยังยังเขาเรียกยัง เขาเรียก เหมือนยังไอ้กักกันอยู่ ยังคิดว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันมัน มันเป็นสิ่งเลื่อนลอย แหมแต่ไอ้สิ่งเลื่อนลอยนี่มันเป็นของจริงนะ เพราะเราเนี่ยเชื่อเชื่อถือแต่ความเลื่อนลอยทั้งนั้นเลย แล้วคุณแซมว่าใช่ไหม เราเชื่อในสิ่งเลื่อนลอยทั้งนั้นเลยเพราะอะไรมันลอยไปแล้วเอามันมาไม่ได้ทั้งนั้นเลย
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาทั้งนั้น ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นมันมีอะไรไม่เลื่อนลอย
เออว่าไอ้นั่น ไอ้นั่นใช่ไอ้นี่ใช่พอที่สุดพอเลื่อนไปเลื่อนไปมากๆเข้า ร่างกายเซลล์ผิวมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆคุณแซมเซลล์ผิวเนี่ย มันมีปฏิกิริยากับโครงสร้างทางความคิดมหาศาลนะ ไอ้คิดเก่งยังไงไปยังไงต้องไปแบบนู้นแบบนี้เนี่ยไอ้เซลล์ผิวตัวเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงไปทางโครงสร้างของปฏิกิริยา มันทำให้คนเราเนี่ยมันคิดสั้นได้ แล้วก็คิดแบบจะคิดทางลัดได้ สิ่งตรงนี้ มันน่ากลัวแล้วโดยเฉพาะอำนาจทางความคิดกลับไปอยู่กับ ผู้ใหญ่ แล้วส่วนมากเนี่ย ผู้นำประเทศแต่ละประเทศเนี่ยกลับกลายเป็นคนมีอายุมาก คนสูงอายุมากคนที่อายุน้อยๆขึ้นไปบริหารประเทศไม่มี แต่ การที่จะมอง ว่าคนอายุเยอะเป็นผู้นำประเทศ ว่าเป็นผลเสียทั้งหมดเนี่ยคุณแซมว่า มันจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าไม่ใช่นะ มันก็ไม่ใช่นะ
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าเขายังไม่เจอ เขายังไม่เจอไอ้ทางที่มันจะเขาเรียกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในความคิดของเขาเอง และสิ่งที่มันจะเดินหน้าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้น เพราะเศรษฐกิจเนี่ยมันผูกรวมไว้กับไอ้โครงสร้างตำราเล่มเดิมทั้งนั้น แต่ไอ้ยุทธศาสตร์ที่จะเป็นตำราเล่มใหม่ มันไม่มี มันหายาก ไอ้เราสองคนเนี่ยพยายามจะวิวัฒนาการเป็นโครงสร้างตำรา ใครตำรามันด้วย ไม่ใช่มายึดถือตำราเราด้วยนะ
อืม
เพราะมันมีอยู่ทุกๆคน มันคือความเชื่อมั่นของตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าเราพอมารู้ปุ๊บอ้าวเราก็บอกโอ้ยกูนี่เหนือกว่าไอน์สไตน์เว้ยไอน์สไตน์มันคิดค้นได้แค่ E เท่ากับ เอ็ม ซี square อ้าวกูเหนือกว่า อ้าวเหนือกว่าพอมาชูปุ๊บอ้าว มันต้องอยู่ในสังคมอ้าวต้องไปให้คนนู้นตรวจสอบตรงนี้ตรวจสอบอ่ะว่าไอ้สิ่งตรงนี้เข้าห้องแลบแล้วมันใช้ได้ไหมแล้วเอามาเป็นส่วนผสมของ สูตรสำเร็จหลักการการขับเคลื่อนพวกนี้ได้ไหม เห็นไหมมันถกกันอยู่ตลอด ไอ้สิ่งที่ถกมันคืออะไร ถกนี่จริงๆมันสงครามเนี่ย ถกนี่มันคือสงครามอารมณ์เลยนะแล้วอารมณ์ตรงเนี้ย มันโคตรขุ่นมัวเลย เห็นไหม แล้วไอ้ปฏิกิริยาที่จะไปทดสอบแล้วก็ไปเข้าสู่ขบวนการในห้องแลบเทคนิเชียน มันถึงกลายเป็นว่าไอ้ผลผลิตที่มันออกมาเนี่ย มันถึงกลายเป็นของที่พอใช้ไปแล้ว ไม่รู้มันจะวิกฤตเมื่อไหร่แล้วมันไปตัวสร้างวิกฤตด้วยเห็นไหมว่าปฏิกิริยาถ้ารู้จริง มันไม่จำเป็นต้องไปเดินซ้ำรอยใคร ไอ้ที่เราเข้าใจเนี่ย แต่ในเมื่อคนเราเนี่ยยังหลงไหลที่จะ ต้องการมีความสุขในการบริโภคในรูปแบบเดิม เราก็ต้องอาศัยไอ้รากเน่าๆตรงเนี้ย ว่าไอ้เน่าที่แท้จริงเนี่ย มันจะไปให้พ้นไอ้วิกฤตความเน่าเฟะเนี่ย ได้อย่างไร จะทำแบบไหนไอ้สิ่งพวกนี้มันสำคัญ นะ สิ่งนี้สำคัญ ทำไมผมถึงบอกว่าในเมื่อเรามีมีผู้นำแล้วทำไมเรา ไม่พยายาม พัฒนาผู้นำของเรา ให้ทันสมัย ไม่ใช่ไป พยายามก็เรียกตบตีด้วยอารมณ์ด้วยกฎหมายด้วยอะไรสารพัดสารเพแต่ที่สุด ถามว่าโลกใบนี้เขาสร้างมา ให้ไม่สมดุลอยู่แล้ว โลกมันถึงเอียง ไอ้เราเนี่ยมันมีโครงสร้างของการปกครองชนิดนี้และแบบนี้แล้วคุณจะเปลี่ยน มันเปลี่ยนไม่ได้ มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะ ทุกอย่างมันถูกฝังเขาเรียกว่ามันฝังไว้ในสมองของมนุษย์เลยมันลื้อมาแป๊บเดียวมันก็เกิดขึ้นแล้ว นี่ไงคือความที่ไม่สมดุลที่โลกนี้มันสร้างขึ้นมาใช่ไหมโลกมันเป็นตัวผลิต ก็เรียกว่าเป็นตัวผลิต ดี เอ็น เอ สิ่งที่มันไม่เท่าเทียมอยู่แล้ว แล้วไม่สมดุลอยู่แล้วแล้วคุณจะมาล่าง กฎมุ่งกฎหมายแล้วก็เอาชนะกันด้านกฎหมาย บอกได้เลยไม่มีทาง ยิ่งลบกันด้านกฎหมายก็ยิ่งเหมือน สิ่งที่ทำให้หายนะทั้งหมด อาชีพ ที่นำพาหายนะมา มากที่สุดคืออาชีพอะไร ถามคุณแซม
<chuckles> อาชีพที่ เป็นนักกฎหมายนี่แหละ
โอ้โห ตอบมาเนี่ยผมขนลุกวาบเลยโอ้ยวันนี้พัฒนาการนี่สุดยอดเลย
มันชัดเจนเลย
นี่คืออาชีพนักกฎหมายคือตุลาการ ทนายความ พวกนี้ทำให้โครงสร้างของระบบความบูดเน่าของอารมณ์มนุษย์และอารมณ์ธรรมชาติเนี่ย เสียหมดนะ นี่คืออาชีพซาตาน
อืม
ผมบอกได้เลยว่านี่คืออาชีพซาตานนะ มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ เป็นทั้งโลก
อืม
ประเทศที่เจริญทางด้านกฎหมายแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกา นะ อังกฤษ
ใช่
ยุโรป หรือทุกประเทศ จะยึดถือไอ้สิ่งพวกนี้มายิ่ง มีขบวนการก็เรียกว่าอู้นี่ต้องเขาเรียกต้องมีตุลาการ ต้องมีศาลเอาไว้ช่างตรงนี้บอกได้เลย มันก็คือช่าง ช่างหัวกู ไม่ใช่ช่างหัวมึง นี่คือตรงนี้ นี่คือปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสารปลอมปน แล้วทำให้อารมณ์มันบูดเน่าเร็วที่สุด คืออาชีพตุลาการ อาชีพ ทนายความ กลุ่มก้อนพวกนี้บอกได้เลยแต่มันกลับไปสอดคล้องกับโครงสร้างของ นี่ไง ของการถกเนี่ย การถกและเถียงกันอยู่ตลอดเวลาในระบบ เห็นไหม ถกอยากได้ กับถกอยากเอา คุณแซมเห็นคำว่าสีชมพูด้วย
อืม
มันอ้อล้อนะ มันหอมหวานนะ มันกลิ่นเย้ายวน สี แห่งมีสตรี มันเปรียบประดุจเรื่องของสารเลย แล้วนี่แหละ สารนี่แหละเป็นตัวสร้างการเปลี่ยนแปลงของระบบ วันนี้ผมถึงเอา ชมพู่หวานเนี่ย มาให้ฉ่ำชื่นละลื่นฤทธิ์เพราะฤทธิ์เยอะ ฤทธิ์มันแฝงอยู่กับสาร สารเห็นไหม คนที่นำทำหน้าที่อยู่กับโครงสร้าง การ ตอแหล การบิดพลิ้วการหาช่องทางหากิน กับระบบ ช่องทางทางกฎหมาย เทคนิค ทางกฎหมาย มันทำให้บรรยากาศนี่เสียนะ เสียมากๆแล้วอารมณ์ก็บูด บรรยากาศก็บูดก็เน่า น่ากลัวนะ เห็นไหม ถ้าเราเล่นสารไม่เป็น ก็แน่นอนว่า เราก็มุ่งมานะไปสู่ดินแดนแห่งความตายทั้งนั้น ก็ถึงเตือนบอกกับทุกๆคนว่า ในเมื่อ เราไม่เข้าใจคำว่าสาร แล้วยิ่งเราไปเร่ง มันแน่นอน มันก็ล้างผลาญกันเอง แม้กระทั่งตัวที่พยายามเร่งว่าไอ้กฎหมายนั่นแหละ จะแก้กันด้วยกฎหมาย แต่พอที่สุดแก้ไม่ได้มาใช้กฎหมู่ เอากฎหมู่มาแล้วก็เอามาเขียนกฎหมาย ในระบบกฎหมู่แทน น่ากลัวนะ แต่ในเมื่อเรามีผู้นำแล้วไม่ว่าผู้นำเนี่ยเขาจะ จบอะไรมาแต่ถ้าเขามีปฏิกิริยาเป็นปราชญ์ นี่คือนักปราชญ์ สิ่งนี้ มันนำพาประเทศไทยให้เป็นสุวรรณภูมิได้นะคุณแซม ไอ้นี่มันลึกล้ำนะ สิ่งพวกนี้โคตรลึกล้ำเลย ไอ้สิ่งที่เราจะมาพูดกันต่อไปเนี่ยเราจะพยายามกระตุ้น ให้แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินทองเป็นแผ่นดินที่ทุกคนอยากจะมาลงทุน ทางปัญญากันทั้งนั้น ไอ้นี่แหละสำคัญ มันสำคัญมากๆเลยเพราะทุกคนเนี่ย กำลังเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่ทุกคน หนีไม่พ้น นั่นคือความ ล่วงโรยลา ของร่างกายและสุขภาพ ถามว่าใครอยากไปสู่เส้นทาง จุดจบของชีวิตเช่นนั้น อาชีพ ที่เคย สุขสกราว ประสบความสำเร็จ ประสบกับ สิ่งที่ตัวเองเนี่ยมุ่งหวังไว้สร้างสถานะไว้โอ้โหจนยิ่งใหญ่ไพศาล แต่พอที่สุด มันไปเจอทางตัน ไอ้ทางตันเนี่ย คุณแซมรู้เลย มันไปทางไหนมันก็ไปไม่รอดแล้ว มันไปไม่รอดแล้วนี่ไงคือคือสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ก็ดันไปไม่ได้แล้วพอเจอทางตันหมดสภาพเพราะว่าก็ถึงพยายามยื้อ ไอ้ทางตันเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ และร่างกาย เพราะทุกคนเนี่ยพอแค่มา สนใจดูแลสุขภาพเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปคิดอะไรแล้ว ไอ้การที่จะถักทอไอ้ไอ้เซลล์สมองให้มันวิลิศมาหลาคิดได้เหนือกว่าคนอื่นก็ ไม่ไปไหนแล้ว มันก็มาห่วงและก็ดูแลสุขภาพเพราะเซลล์มันดึง เซลล์สมองมันดึง มันทั้งขดทั้งถักทั้งเกิดรูปหยักอะไรสารพัดเลยโดยเฉพาะเซลล์ผิวของคนแก่ มันดึง มันเป็นริ้วรอยมหาศาลแล้วใครจะไปเชื่อว่าไอ้สิ่งพวกนี้ มันทั้งดึงทั้งรั้ง ทุกคนเมื่อร่ำรวยที่สุดแล้วเนี่ย มันไปเจอเรื่องสุขภาพเนี่ย พาไปสู่ทางตัน สิ่งนี้ แต่สิ่งนี้แหละไอ้เราเนี่ยจะปลุก ก็เรียกปลุกมิติ ไอ้ชีวิตที่บอกว่ากูตายแน่เนี่ย ความตายมันเป็นเกม มันเป็นเกม เราถามว่าไอ้มันตายจริงหรือเปล่า มันไม่ได้ตายถ้าเข้าใจ แต่ถ้าไปเข้าใจแค่ มนุษย์ ต้องมีชีวิตไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นวงจร และวงจรชีวิตเนี่ยถ้าเราไปเข้าใจแค่นั้น มันไปไม่ถึงต้นตอของการเรียนรู้นะไม่ใช่
อืมใช่
มันไม่ถึงต้นตอของการที่จะเราจะเรียนรู้ให้หลุดพ้นจากตรงนี้แล้วทำไมผมถึงได้บอกว่า ความตายคือคนเกม เขามาเตือนหมดเวลาเดี๋ยวเรามาต่อกันโอเคนะ
อ่าเอาล่ะโอเคสวัสดี
สวัสดี ครับทิปวันนี้ สวัสดีครับ